กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง PTG P The Gamer ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty ครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอันนี้เป็นคลิปแรกของทางช่องเลยครับ เอาละเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา ถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมเกมกันเลยเถอะครับ เอาละครับ คู่ที่เราจะได้ครั้งนี้ เราได้ทันทีเลยครับผม เอาละครับ ด่านจะเป็นยังไงก็รอดูกันเลยครับ ด่านที่พวกท่านเห็นนี้ก็คือจะเป็นด่านอยู่ในช่วงสงครามกลางเมืองครับ และลูกทีมของเราก็มีอยู่ตามที่พวกคุณเห็นครับ เอาละครับ ครั้งนี้เราจะเริ่มออกปฏิบัติการแล้วครับ เอาละไปกันเลย ไหนดูซิว่าจะมีศัตรูแบบไหนให้เราได้ฆ่าเป็นรายแรกไหมครับ อู้เจอแล้วครับสองคน Double kill เอาล่ะครับ ต่อไปจะเป็นคนไหนที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของเรา ไหนดูซิเอาล่ะครับ เราจะไปตรงทางนี้นะครับเผื่อจะเจอศัตรูบ้างโอ้ไม่ตายแล้ว เขาบอกไว้เลยครับว่ามันจะต้องชดใช้แน่นอนเลยล่ะครับ เอาล่ะ ครั้งนี้เราก็กลับมาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาล่ะครับ ครั้งนี้อุ๊ยเจอแล้วหนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกตาย เอาละไปหาคนใหม่กันเถอะครับ ไหนดูซิ เจอแล้วตายแล้วหนึ่ง เอาล่ะ ครั้งนี้เราจะเจอไหมนะเจอแล้ว ตายแล้วหนึ่งตายแล้วสองอ่ะผมก็ตายด้วยครับ เอาละไหนดูซิสไลด์ไปอย่างเท่ล่ะครับ เอาล่ะไม่เจอ เดี๋ยวเจอแล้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 วยิงไม่แน่ไม่ยอมหรอกตายซะตายไม่ตายแล้วหนึ่งโดน headshot ตายแล้วครับ ตอนนี้ศัตรูอยู่ด้านหลังอ๋อกูผมตายเอาเถอะครับช่างมันเถอะครับ เอาล่ะ เราไปเริ่มต้นใหม่เลยดีกว่านะครับ ภาพการตายช่างอุจจาจริงๆแฮะ เอาเป็นว่า ตอนนี้ช่างมันก่อนเถอะ ไหน เราจะไปเจอกับคู่ต่อสู้แบบไหนครั้งนี้นะครับ โอ้ คะแนนตอนนี้ของเรานำขึ้นกว่าตั้ง 17 คะแนนนะครับอ๋อเจอแล้วหนึ่งตัว เอาตายซะตายซะตายซะ โอ้เราไม่ได้เป็นคนฆ่าครับ เออไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีกตั้งเยอะครับ อ่ะเห็นแล้วครับสองคน ตายแล้วหนึ่งตายแล้วสองเอ๊ะศัตรูอยู่ข้างหลังอยู่ตรงไหนวะ ไหนดูซิ ดูหน่อยว่าตอนนี้ศัตรูอยู่ที่ไหนบ้าง เจอแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เข้าเป้าเข้าเป้าแล้วครับ ศัตรูอยู่ด้านบน ตายแล้ว ดูซิ เดี๋ยวจะยิงด้วยเจ้านี่เลยครับ ลืมไปครับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงติดสถานะอมตะตายแล้วสอง หรือสามนะครับ ถ้านับผิดอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยครับ ไหนดูสิ ตายแล้ว อีกหนึ่งเอาละ ทีเดียวถึงสองคนเลย เฮ้ยจะรับมือยังไงดีเนาะ
เกมจบแล้วเหรอครับเนี่ย
ผมถูกฆ่าแล้วครับ
เอาเถอะทีมผมเป็นฝ่ายชนะครับด้วยคะแนนน่ะ
โอ้
50-16 และ MVP ก็นึกว่าจะเป็นผมอีกนะครับ แต่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วนะครับทำไมถึงได้ MVP คนคนนี้ นะแต่คลิปหน้าแน่นอนว่าคนที่ได้ MVP ต้องคือผมแต่ผมอยู่ในอันดับ 3 ของครั้งนี้ ก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ผมอยู่ในแรง Elite เอาเป็นว่า ผมจะพยายามไต่แรงให้มากขึ้นนะครับและหาเวลา ลงคลิปให้มากขึ้นแต่ผมจะบอกรายละเอียดสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้คนอื่นด้วยนะครับงั้นก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย